ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับ ซึ่งผมก็จะมาลองใช้ unitale ดูครับ unitale ก็คือโปรแกรมต่อสู้กับ monster นะครับ Undertale ซึ่งผมก็ได้สร้างตัวละครไว้ตัวหนึ่งเป็นตัวละครของผมเอง แล้วก็โหลดมาตัวหนึ่ง ก็ผมก็โหลดสคริปต์มามั่วๆจากนั้นก็เอามาใส่รวมกัน จนมันกลายเป็นแบบนี้ โอ้เสียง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  ก็คือ เอาสคริปต์มาใส่ดู แล้วก็เปลี่ยนชื่อเฉยๆ เลเวลใช้แฮกเกอร์ เปิดมาเจอวิชานี้เลย วิชาใบพัดมาปั่น แต่เสียดายมันยังไม่โดน แกมันไอโง่ เออ มันไม่ใช่พอวี่ เรียนไปก่อน เรียน เรียน กินนมอยู่ เรียนหนักกว่าเดิม เออ อะไรเนี่ยโง่ฉันไม่รู้อะไรแต่ว่ารู้ โอ้ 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 เรียนหนักขึ้นคุณผู้ชมได้ยินไหม สวัสดีฉันเป็นแฮกเกอร์และนายอ่ะ เจอไม่ใช่อะไรเลยก็คือบทพูดเออแซนนั่นแหละ แต่ว่าก๊อปมาเฉย แต่มันทำบทพูดภาษาไทยไม่ได้ครับโปรแกรมมันอ่านไม่รู้เรื่อง แกไม่สามารถขยับได้ในท่านั้นโอเค เข้าใจ แล้วกูก็ตีไม่โดนสักที มาดูว่าโหลแกมีค่าอะไร ก็ตีแกที น้อยเร็ว มันสร้าง ชื่อ นี้มันต้องตีไอเทม ทิ้งดอกเทสหนึ่ง แต่ไม่มีเอฟเฟกต์ ไอ้เหี้ย ต้องซื้อเทคนิค โอ้ ด่ากูอีก อ่ะ เช็ค เอ้าทำไมมีเช็คสองอันวะ พัด20 Attack 1 ล้าน เขียนผิดแน่เลย อ๋อ พัด20 Attack แล้วก็1 ล้าน Defense หรือพูดง่ายๆคือตีไม่เดิน ตีไม่โดน แล้วก็เลิน ซึ่งจะบอกว่าพัดตัวนี้นั้นถึงจะมี1 ล้าน defense แต่มีเลือดเดียว แต่ตีก็ไม่โดนใช่ไหมมันไม่มีค่าอะไร ลองเซียนเปียโนไป จะเล่นถึงไฟ20 หรือเปล่าผมไม่รู้เลย มาดิมึงเอากูเก็บมานี่ ถ้าแคตเตอร์บัสเตอร์ไม่ง่ายกว่านี้เฮียแม่งเอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แคตเตอร์บัสเตอร์มันคือบูบัสเตอร์ไม่ยากกี ถ้าเกิดว่า มีโอกาส ก็แค่โหลด แล้วก็ ทำการเอาไปใส่ในโฟลเดอร์ mod ของแต่ต้องมี unitale ก่อนนะ แต่ไม่ต้องหรอกมั้งโหลด unitale ก็ได้ ดูไม่เก่ง แบบว่า จริงมัน ก็ยังพูดไม่จบเลย ตอนแรกผมจะทำไอลูกศรนั่นน่ะ ตอนแรกผมตั้งใจจะทำเป็นอะไรรู้ไหมครับ ตั้งใจจะทำเป็นหนังสือ แต่ว่าแม่ง ฮะ กูชื่อโบนเหรอ กูเพิ่งรู้เอง มา ต่อไปคุณจะเป็น Pacific Sun หรือ Encounter Skeleton อ๋อ เหมือนผมเลย อ๋อ ผม edit มันเล่น แต่ว่ามันกาก อ้าว กากไงวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลูกไฟ โอ้ โอ้ เครดิตเอาไป edit แล้วเหมือนกัน ทำงาน โอ้ย อะไรนักหนา อะไรทำงาน ไอ้เหี้ย คนทำงาน ถ้าไม่ได้การก็มันทำงาน โอ้โห โอ้โห โอ้ อ่ะ งั้นผมจะลองไม่ขยับดู เผื่อมีเคล็ดลับ เออ มีหนึ่งก็ได้ ตีไม่โดนก็สู้อะไรไม่ได้นะ ไม่แม่งเหี้ย ไม่โดนหรอกเพื่อนกูไม่สู้แล้วได้ อ่ะ กด escape ออก ต่อไปลอง Pacific Sun ดู โอ้ ถ้าเราเข้าลูกตาไม่ได้นะถึงเราจะ ลูกตาถ้าเราเรียกให้เราฟัง มันก็จะมีการโจมตีถ้าเราเข้าไป มันก็จะหนีไปอย่างนี้ เราไม่สามารถหนีถึงลูกตาไม่โหด ไม่โหดตรงที่ว่ากูเข้าไปรับการโจมตีไม่ได้นี่ อันนี้เป็นตัวอย่าง Library Example รัว มาลองดู นี่อันนี้เป็นก็ตามนี้ครับจบคลิปไปแล้วนี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ที่บ๊ายบาย ครับคลิปผม